สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Ranger อีกเช่นเคยนะครับผม ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้มาอัพคลิปนะครับ เพราะว่าค่อนข้างหมด passion ในการเล่น <laughs> บอกตามตรงนะครับว่าช่วงนี้มันไม่อัปเดตเลยครับ คือมันอาจจะอัปเดตแหละ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเกมนี้มันอัป patch ค่อนข้างนาน ผมก็เลยรู้สึกเปื่อยๆครับ ก็เล่นเรื่อยๆแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เข้าบ่อยเหมือนแต่ก่อนแล้ว ก็ช่วงนี้นะครับที่ผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยก็คือ ตอนนี้นะครับเซลลี่รถเข็นผมเนี่ยมีอุปกรณ์ระดับ SS ครบ สาม ชิ้นแล้วครับผมนี่โหยค่อนข้างตรงสายเลยนะ ดูมีพลังโจมตีเจาะเกราะนะครับ นี่พลังโจมตี critical อันนี้ความเร็วโจมตีครับผม ความเสียหายหูยบอกเลยว่าตัวนี้โคตรเทพ สามชิ้นแล้วครับ ที่เหลือก็ยังแบบถูๆไถๆไป อย่างเจ้าตัวนี้ก็สองชิ้น ผมกำลังหากรออยู่ ยังไม่มีเลยอะ คือแบบ มันต้องใช้ดวงค่อนข้างมากครับในการสร้างอุปกรณ์ เพราะว่าคือผมก็สร้างพันสองตลอด แต่ว่าที่จะขาดเนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของซากุระไม่พอเอาดอกบัวแล้วเนี่ยอ๋อ ตอนนี้ดอกบัวไม่พอครับ ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องฟาร์มเยอะกว่าแต่ก่อนนิดนึง แต่ว่าผมเริ่มขี้เกียจแล้ว คือแบบไม่อัปเดตเลยท่านผู้ชม ก็คือสำหรับใครที่ เอ่ออยากจะแบบเล่นไวๆนะครับ ก็ อาจจะต้องเติม เพราะว่าตอนนี้นะครับเกมเนี่ยมันอัปเดตมา ถ้าถ้าคนที่มันเล่นแรกๆอ่ะจะทราบกันดีนะครับว่าโฆษณาตอนแรกที่มันจะให้ดูเนี่ย มันจะให้ดูโฆษณาละสามสิบวิ แต่ว่าตอนนี้มันปรับขึ้นมาเป็นโฆษณาละหนึ่งนาทีครับ ดูหนึ่งครั้งใช้เวลาหนึ่งนาทีในการดู ซึ่งมันโคตรนานนะครับ จากที่แต่ก่อนอ่ะผมจะพยายามดัน dungeon ใช่ไหมแล้วก็ดูโฆษณาเก็บปื๊บปื๊บอย่างเงี้ย ตอนนี้นะครับผมแบบไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่มี passion ในการดู คือถ้าเป็นสายฟรีครับอาจจะค่อนข้างเหนื่อย ด้วยความที่ว่าเกมมันเหมือนจะเอื้อ แต่ก็ไม่เอื้อเท่าไหร่ครับ คือมันมันแจกเยอะจริง แต่ว่าผู้โฆษณาหรือว่าลงด่านอะไรพวกนี้มันจะต้องดูโฆษณาซะส่วนใหญ่ แล้วมันต้องเติมครับ คือบางคนอาจจะแบบว่าโอเคทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยได้อะไรเงี้ยอ่ะก็กดจิ้มจิ้มแล้วก็ทำงานต่ออะไรเงี้ย แต่ว่าแบบ ผมอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยได้แบบมาเข้าเกมมาดูโฆษณาเท่าไหร่ ด้วยความที่ว่ามันดูนานแล้วผมก็แบบไม่ได้มาโฟกัสไงว่าแบบมันจะจบตอนไหนอะไรเงี้ย ผมก็เน้นเล่นๆไปเรื่อย แต่ว่า ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะสำหรับสายฟรี เพราะว่าผมเติมไปแค่อันเดียวเอง ผมเติมไอ้วิจัยอัตโนมัติมานี่ไงเห็นไหม ก็ให้มัน run ไปเรื่อย แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ on แล้ว มันก็ กว่าจะตันก็อีกสักพักเนี่ย ตอนนี้ผมเวลเก้าสิบห้า ใช้เวลาน่าจะอีกโหหลายวันเลยมั้งเป็นอาทิตย์เลยเนี่ยกว่าจะดูครบ แต่ว่าถ้า on เกมค้างไว้อะมันก็จะไวครับผม ตอนนี้ผมอยู่ stage ประมาณแปดร้อยสี่สิบแล้วกำลังจะเข้าสู่เก้าร้อย ทีมที่ผมใช้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น กบไม้เซลลี่รถเข็นแล้วก็เซลลี่กล่องนะครับเป็นตัวแท้ง ส่วนคู่หูเนี่ยก็จะเป็นตีใกล้สองตัวแล้วก็ตีไกลหนึ่งเอาไว้ยืนแทงช่วยเซลลี่กล่องครับเผื่อ damage ไม่พอ ส่วนทักษะก็ยังเดิมๆครับยังเป็นแบบสองดาวสามดาวเพราะว่าไอ้เจ้า skill สามดาวบางอันเนี่ยมันยังไม่ตันครับแล้วแบบ damage มันน้อย cooldown มันเยอะผมก็เลยใช้สองดาวบางอันไปก่อนเนี่ยอย่างนั้นเนี่ยเห็นไหม เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยสิบเอ็ดวิเอ้ยแต่ว่าหมีหมีก็เริ่มแรงแล้วเดี๋ยวผมไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาเปลี่ยนทีหลังแล้วกันก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนก็ได้ครับมันยังแรงอยู่เห็นไหม ดูดิไปร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ครับสิบเอ็ดวิสองดาวโคตรแรง ส่วนเรือรบผมก็ยังเป็น เรือรบเซลลี่ เอ เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันมัน the แบกอะมันเก่งด้วยความที่ว่า passive มันเพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนแล้วก็คู่หูครับมันทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้นแล้วก็ยืนนานมากขึ้นครับผม ส่วนการ์ด เดี๋ยวให้ดูการ์ด มีสองเซตใช่ไหมผมก็จะใช้เนี่ยเป็นเซตเดิมๆเลยนะตอนแรกมันก็จะมี การ์ดเพิ่มพลังชีวิตมีเพิ่มพลังโจมตีตามคู่หูที่เราถือครองครับยิ่งเรามีคู่หูเยอะเนี่ยก็จะยิ่งตีแรงครับทีมเราแล้วก็การ์ดพลังป้องกันตอนแรกผมไม่ได้ใส่นะแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมก็ใส่มาเพราะว่ามันก็ช่วยได้อะไรระดับหนึ่งนะ ค่อนข้างดีอยู่ ส่วนการ์ดหมีบราวน์ก็เพิ่มพลังโจมตีให้ทั้งทีมเลยเหมือนกัน จะคล้ายๆกับไอ้การ์ดเต่าแต่ว่าการ์ดเต่าเนี่ยมันอิงจาก คู่หูที่เราถือมากกว่าไอ้ตัวนี้คือบวกเพียวๆเลยไม่ไม่อิงจากอะไรทั้งนั้นครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นการ์ดกบครับเหมือนกันเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger อันนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตีของคู่หูครับการ์ดเพนกวิน อันนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตีของ Ranger ธาตุไฟคือตอนแรกอ่ะผมจะมี มีเซลลี่กล่องของขวัญเซลลี่รถเข็นแล้วก็เซลไอคาร่าแม่มดก็คือไฟล้วนเลยแต่ว่าช่วงนี้ผมปรับมาเป็นกบไม้แต่ว่าการนี้ก็ยังใช้ได้นะสำหรับคนที่ใช้เพราะว่า ยังไง meta มันก็ยังเป็นเซลลี่รถเข็นนะผมก็เลยคิดว่าใบนี้ยังได้ใช้อยู่ครับผม แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ เพิ่มความเร็วในการโจมตีของ Ranger และคู่หูอันนี้ผมไม่แน่ใจมันก็มันดีไหมแต่ว่าพลังมันเยอะมากตอนผมใส่มาผมก็เลยติดไว้ก่อน ค่อนข้างแรงครับ แล้วก็ในเรื่องของศักยภาพ ผมก็จริงๆสี สีอะไรก็ได้มั้งแต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นสีแดงก็ได้อะสีแดงก็ดีนะเพราะว่ามันตีแรง สีแดงกับม่วงอะผมว่าสีแดงกับม่วงอะค่อนข้างโอเคเพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันได้หลบหลีก ส่วนสีแดงเนี่ยมันได้พลังโจมตี ถ้า ยิ่งถ้าได้หกดาวแล้วเป็นสีที่เราต้องการอ่ะจะดีมากเลยครับแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ซีเรียสเรื่องสีนะมันจะเป็นสีอะไรก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นหกดาวขึ้นไปก่อนหกดาวถึงเจ็ดดาว เพราะว่าเราจะได้ status มาครับจริงๆ status เนี่ยอะไรก็ได้ครับจะเป็นอัตรา critical จะเป็นพลังโจมตีจะตีบอสแรงขึ้นหรือยังไงก็ได้ครับแต่ขอให้มันเป็นหกดาวขึ้นไปก่อนจะแรงมากครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ที่เหลือก็พยายามไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมก็ยังติดอยู่อีกเยอะเลยนะ พวก dungeon อ่ะยังดันไม่ขึ้นเลย เพราะว่า มันโหดมากเลยครับ มันอารมณ์แบบว่า ถ้าแบบตัวเราไม่เก่งจริงอ่ะมันลง dungeon ค่อนข้างยากเลยนะ ผมก็เลยแบบดันมาได้เท่านี้ก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็พยายามอยู่ หา passion ในการเข้ามาเล่นเกมอยู่ เพราะว่ามันไม่อัปเดตสักที แล้วก็ส่วน Ranger ใหม่นะครับ อัปเดตนี้ที่เป็นเจมเชฟขนมหวานกับบาวลาเต้ จริงๆ ไม่ต้องหาอะไรก็ได้ อย่างแรกเลยคือเจมเชฟขนมหวานเนี่ยมันมีแจกในประตูมิติ นี่มันมีแจกในประตูมิติครับ ฟรีตัวหนึ่งอยู่ใน step สามเราไม่ต้องสุ่มหาก็ได้ครับ มันก็มี ก็จะถามว่าตัวมันโหดไหมก็ไม่เก่งครับ ผมไป test แหละจากคลิปนู่นคลิปที่สุ่มหาแล้วก็มาลองครับ โคตรบางท่านผู้ชม บางไม่พอแถม damage มันก็ ไม่ได้แรงเวอร์วังด้วย ส่วนบาวลาเต้นี่ มันเฉพาะทางนะ เพราะว่ามันเอาไว้ พี วี พี มันเก่งกับธาตุน้ำด้วยกัน แต่ว่าถ้าลงถ้ามาลงในด่านเนี่ยน่าจะแย่อยู่ เพราะว่ามันน่าจะฮิวไม่ทัน บอสตีแรงมากครับด่านนี้ ก็สำหรับใครที่อยากเอาไปลองหาก็ได้นะ ถ้าใครแบบว่าอยากลองอะไรใหม่ ๆ ก็ ลองสุ่มมาใช้ได้ ส่วนผมเนี่ย ดองครับดองเดียวครับ จนกว่า collabo จะมาเผื่อแบบ ในอนาคตจะมี collab อะไรสักอย่างกับอนิเมะสักเรื่องอะไรเงี้ยผมแบบเทเลยตอนนี้มีอยู่ แสนสอง ruby โอ้โห ไม่ได้สุ่มเลยครับท่านผู้ชม คัดสรรอีกสามสิบเจ็ดใบ แล้วก็ทีเด็ดของผมก็คือการ์ดทองครับ สี่ร้อยสามสิบเก้า ใบ ผมกดได้มาแบบ สี่สิบ ครั้งอะท่านผู้ชมแบบ สุ่มยับอะเพราะว่าตัวใหม่ที่มาเนี่ยเวลาเวลามันอัปเดตอะมันจะมีโอกาสสุ่มได้จากตู้ธรรมดานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ บาลาเต้กับเจมส์เชฟขนมหวานก็อยู่ในตู้นี้เหมือนกันแต่ว่า rate rate ผมไม่แน่ใจนะ มันน่าจะอ้าว เฉยเลย โอเค มันก็ประมาณนั้นแหละ rate มันอาจจะแบบว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามีโอกาสได้เหมือนกันครับ ก็ดองไว้ก่อน ผมดองนะตอนนี้ ไม่มีกระจิกกระใจซุ่มเลย แต่ถ้าถามว่าตัวที่ควรปั้นจริง ๆ มันควรจะเป็นตัวที่เรามีอยู่แล้วมากกว่า แล้วก็เป็นตัว meta ที่แบบ ตั้งแต่ยุคเปิดเกมครับ แบบเซลลี่รถเข็น คาร่า กบไม้ เซลลี่กล่อง เจสสิก้า บาบูเงี้ยครับ ตัวพวกเนี้ยจริงๆแบบถ้ามีโอกาสสุ่มเลย ถ้ามีโอกาสได้เลือกจากหีบ คัดสรรหีบฟรีนะครับ ก็หยิบมาเลย เพราะว่ายิ่งเรา เลื่อนขั้นเยอะเนี่ยเลเวลมันก็จะเยอะ และตัวเราก็จะเก่ง แต่ว่าบางคนอาจจะแบบเน้นกระจายกระจายไปตามต่างๆอะไรเงี้ยแบบอาจจะเน้นเก็บตัวละครอ่ะแต่ผมไม่ค่อยเน้นตัวใหม่ ผมพยายามเน้นตัวที่มันมีอยู่แล้วเป็นหลักก่อนแล้วก็ meta ถ้าเป็นไม่ได้หลังจากนั้นผมก็จะแบบหาแต่เซลลี่แหละ เพราะว่าเซลลี่ตอนนี้ยัง meta อยู่แล้วมันก็ยังเก่งเป็นตัวเดียวที่แบบ ถ้าไม่มีน่าจะผ่านยากครับตอนนี้คือแบบเก่งสุดๆ ผมจะพยายามเลื่อนขั้นให้ได้สักสามขั้นสี่ขั้น แล้วก็พยายามดีดให้ไปเวลสองร้อยครับผม หลักๆก็ประมาณนี้ก่อนครับ เกมตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะถึง stage เก้าร้อยไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าจะอัปเดตตอนไหนก็ สำหรับใครที่ต้องการสอบถามข้อมูลหรือว่าอยากจะคุยเรื่องเกมครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ หรือว่าอยากจะทักเข้ามาใน Facebook Fanpage ก็ได้เหมือนกันครับผม ใครอยากเข้ามาคุยเข้ามาจอยกันก็ได้ครับผม แต่ว่าช่วงนี้อาจจะลงน้อยหน่อยนะ Line Idle เพราะว่าแบบหมดไฟจริง ผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแต่ผมรู้สึกว่าผมเริ่มหมด passion กับเจ้าเกมนี้แหละ มันยังไงอะโฆษณามันนานเกินอะปกติผมก็ไม่กี้เติมแล้วนะโฆษณาเพราะว่าเออสามสิบวิมันดูได้ไง แต่ว่าพอมันปรับมาเป็นแบบหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยผมก็เริ่มขี้เกียจดูแล้ว เหมือนเหมือนเกมพยายามจะบีบให้เราเติมนะ แต่ว่าผมก็ไม่เติมเพราะว่าก็ยังแบบ มันไม่จำเป็นไง เราก็แบบเล่นเท่าที่มีแล้วกันโฆษณาถ้าใครแบบดูได้ก็ดูครับ ใครแบบขี้เกียจดูก็ลงแค่แบบ ปกติก็พอครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ